คุณเคยดูหนังที่มีฉากทรายดูดที่บีบหัวใจกันมาแล้วบ้างใช่ไหม การนั่งดูคนค่อยๆจมลงไปในทรายอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวขึ้นมาได้จริงๆเลย แล้วมันยังให้ความรู้สึกแบบ ASMR กับคุณอีกด้วย หนังทำให้เราเชื่อว่าการตกลงไปในบ่อทรายดูดโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือนั้นเป็นอันตรายถึงชีวิต และการดิ้นรนก็มีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปเรื่อยๆ ความเชื่อนี้อาจจะทำให้คุณเกิดความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องกับความเป็นจริง ดังนั้น เรามาทำลายมันกันดีกว่า เมื่อนักวิจัยศึกษาทรายดูด พวกเขาพบว่ามันมีแนวโน้มที่จะข้นขึ้นตามเวลา แต่ก็ยังคงไวต่อการเคลื่อนไหวมาก แม้กระทั่งหลุมเล็กๆ เมื่อมีแรงกดเพิ่มขึ้น ทรายดูดก็คืนสภาพได้อย่างรวดเร็ว แต่โชคดีที่คนที่พยายามดิ้นรนหนีออกจากทรายดูด จะไม่มีวันจมทรายดูดตายได้เลย มนุษย์นั้นไม่หนาแน่นพอ ทรายดูดคือน้ำผสมกับทรายละเอียดและดินเหนียว และความหนาแน่นของร่างกายมนุษย์ต่ำกว่านั้น2เท่า เว้นแต่ว่าคุณเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่สร้างจากโลหะขนาดใหญ่ที่หนาแน่นมาก มันก็ไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องกังวล คุณอาจจะจมลงไปลึกประมาณเอวและเดินต่อไปไม่ได้ คุณอาจจะรู้สึกตึงแน่นที่หน้าอก แต่ทรายดูดจะช่วยให้คุณหลุดออกไปได้ ถ้าตะกอนทรายเริ่มก่อตัวขึ้น มันก็อาจจะยากขึ้น ในกรณีนี้ ความหนืดของทรายดูดจะเพิ่มขึ้นและต้องใช้แรงมากหน่อย สมมุติว่าคุณเพิ่งก้าวเข้าไปในหลุมทรายดูด คุณจะออกไปได้อย่างไร ก่อนอื่น ถ้าคุณสะพายเป้หรือของหนักๆอยู่ ให้ทิ้งมันไปก่อนทันที ถ้าเป็นไปได้ให้ถอดรองเท้าด้วย โดยปกติแล้วจะใช้เวลาสักครู่เพื่อให้โคลนละลายตัว ดังนั้น คุณสามารถลองถอยออกมา 2-3 ก้าวก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังติดติดอยู่ ให้หลีกเลี่ยงการก้าวใหญ่ๆ ตัวละครในหนังมักจะเริ่มตะโกน และเพื่อนๆของพวกเขาก็จะช่วยกันดึงอย่างสุดกำลัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว แบบนั้นมันไม่ปลอดภัยกับร่างกายของคุณนะ แค่บิดขาไปมาเพื่อสร้างช่องว่างระหว่างร่างกายกับทรายดูด วิธีนี้จะทำให้น้ำไหลลงไปเพื่อให้ทรายคลายตัว สิ่งสำคัญก็คือต้องทำอย่างช้าๆและนุ่มนวล และถ้าคุณจมลงไปถึงสะโพกหรือสูงกว่านั้น ให้โน้มตัวไปข้างหลัง วิธีนี้จะทำให้จมได้ยากขึ้น ให้พยายามลอยตัวขึ้นโดยใช้หลัง และค่อยๆดึงขาออกมาจากทรายดูด เมื่อขาของคุณพ้นออกมาแล้ว คุณจะสามารถใช้แขนของคุณเพื่อดันตัวเองไปข้างหลังได้อย่างไม่ยากเย็น เหมือนคุณกำลังว่ายน้ำอยู่เลย เมื่อคุณมาอยู่ที่ขอบบ่อทรายดูดแล้ว ให้ค่อยๆกลิ้งกลับไปที่พื้นแข็งๆ คุณควรพกไม้เท้าเดินป่าติดตัวไปด้วย เมื่อต้องเดินในพื้นที่เสี่ยง มันจะมีประโยชน์มากในการช่วยคุณดูว่าบริเวณไหนเป็นทรายดูด และถ้าคุณติดอยู่ในทรายดูดแล้ว คุณสามารถวางไม้เท้าในแนวนอนด้านหลังคุณ มันจะกลายเป็นสะพานที่คุณสามารถนอนพิงได้ ในขณะที่คลานออกไป อย่างไรก็ตาม วัตถุที่มีความหนาแน่นสูงกว่าจะยังคงลอยตัวอยู่บนทรายดูดได้ ตัวอย่างเช่น อลูมิเนียมมีความหนาแน่นมากกว่าทรายดูดเกือบ 1.5 เท่า เมื่อนักวิจัยวางลูกบอลอลูมิเนียมไว้บนภาชนะที่มีทรายดูดทำขึ้นเป็นพิเศษ ลูกบอลจะยังคงอยู่บนพื้นผิว เมื่อพวกเขาเริ่มเขย่าภาชนะเบาๆ ลูกบอลก็ยังลอยอยู่ด้านบน แต่เมื่อพวกเขาเขย่าแรงขึ้นอีกนิด ลูกบอลก็จมลงไปด้านล่าง ดังนั้น ถ้าคุณทำแพ็คเงินสดตกลงบนทรายดูดและต้องการได้คืน ให้ใช้ไม้หนีบยาวๆค่อยๆดึงมันมาอย่างระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับโคลน ฮ่าในที่สุดเราก็หลุดจากบ่อทรายดูดมาได้ แต่คราวนี้เราเจอกับงูและความเชื่อผิดๆจากในหนังอีกเรื่องหนึ่งแล้ว Anaconda สีเขียวเป็นหนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก และตัวเมียมักจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้มาก แต่ Anaconda จากหนังเรื่องนั้นมีขนาดถึง 12 เมตร มันยาวเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดานี้ ในความเป็นจริง Anaconda ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบนั้นมีความยาว 10 เมตร และหนักประมาณ 400 กิโลกรัม นอกจากนี้ ความยาวเฉลี่ยของ Anaconda ตัวเมียโตเต็มวัยจะอยู่ที่ระหว่าง 4-5 เมตร Anaconda ชอบอาศัยอยู่ในหนองน้ำและลำธารที่ไหลเอื่อยๆ ส่วนใหญ่อยู่ในป่าฝนเขตร้อนของลุ่มน้ำอเมซอนและโอริโนโก Anaconda สีเขียวเป็นงูที่ฆ่าเหยื่อด้วยการรัด งูเหล่านี้ไม่มีพิษ พวกมันจะรัดร่างเหยื่อและกอดเป็นครั้งสุดท้ายแทน สมมุติว่าคุณไม่อยากกอดกับ Anaconda และเดินต่อไป แต่แล้วจู่ๆคุณก็โดนงูพิษกัด ทุกคนรู้ว่าคุณควรเตรียมตัวเตรียมใจ ดูดพิษออกจากรอยกัด และเดินทางต่อไปเหมือนกับว่าไม่เคยเกิดขึ้น ใช่ไหม ไม่ใช่นะ วิธีการแบบเก่านี้ทำให้เราเชื่อจริงๆ แต่ทุกวันนี้เป็นที่รู้กันดีว่ามันก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี การถูกงูพิษกัดก็เหมือนกับการถูกฉีดสิ่งที่ไม่ดีเข้าไป พิษของมันไม่ได้อยู่แค่ที่ใต้ผิวหนัง มันจะเข้าไปในระบบน้ำเหลือง และการดูดก็ไม่สามารถเอามันออกมาได้ แต่สมมุติว่าคุณดูดออกมาได้จริงๆ คุณก็ยังเสี่ยงต่อการนำพิษเข้าสู่ตัวเอง แม้ว่าในทางเทคนิคแล้ว การกลืนพิษจะค่อนข้างปลอดภัย แต่ก็ยังเป็นความคิดที่ไม่เข้าท่าอยู่ดี หากคุณมีแผลเปิดหรือบาดแผลใดๆตั้งแต่ช่วงปากถึงท้อง พิษยังคงสามารถเข้าสู่กระแสเลือดและเป็นอันตรายได้ การเดินต่อไปก็เป็นความคิดที่ไม่ดีเช่นกัน ขอแนะนำให้คุณอยู่นิ่งที่สุด เพื่อชะลอพิษที่จะเดินทางผ่านระบบน้ำเหลืองของคุณ อย่าล้างแผลบริเวณที่ถูกกัด หมออาจใช้บริเวณดังกล่าวเพื่อระบุชนิดของงูที่กัดคุณได้อย่างรวดเร็ว และอย่าพยายามเปลี่ยนเสื้อผ้า การเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นอาจจะทำให้พิษเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วขึ้น คุณมาถึงโรงพยาบาลได้ทันเวลา และหมอก็ช่วยคุณไว้ได้ แต่โชคไม่ดีที่ศัตรูคนสำคัญของคุณกำลังรออยู่ เขาหยดยาสลบ 2-3 หยดบนผ้าเช็ดหน้า โปะจมูกคุณ และก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะมันมีแค่ในละครหลังข่าว ยาสลบหรือคลอโรโฟมถูกหนังและละครทำให้เราเข้าใจว่ามันทำให้คนที่ถูกโปะสลบไปได้ทันที แต่ในความเป็นจริงแล้ว สารนี้ไม่ได้ออกฤทธิ์รวดเร็วแบบนั้น แม้ในปริมาณที่สูงขึ้น คลอโรโฟมยังต้องใช้เวลาอย่างน้อย 5 นาทีในการเริ่มออกฤทธิ์ และการหยดมันลงบนผ้าเช็ดหน้า 3-4 หยดแบบที่ในละครทำนั้น ก็ยังไม่ถือว่าสูง หมอจริงๆใช้คลอโรโฟมเป็นยาชาอย่างแพร่หลายในศตวรรษก่อน แต่มันมีผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์มากมาย ในภายหลังจึงเลิกใช้สารนี้ หลังจากมีการพัฒนายาสลบสำหรับการสูดดมที่ปลอดภัยและรวดเร็วขึ้น คุณหนีจากศัตรูมาได้ และพบว่าตัวเองติดอยู่ในห้องเก็บของ มันไม่มีหน้าต่าง แต่มีช่องระบายอากาศอยู่ คุณไม่ได้เป็นโรคกลัวที่แคบ คุณจะหนีออกมาทางช่องระบายอากาศได้ง่าย ๆ เลยใช่ไหม ไม่นะ ถึงเวลากำจัดความเชื่อจากในหนังอีกแล้ว ช่องระบายอากาศอาจแคบและเป็นอันตรายได้ ถึงคุณสามารถเข้าไปข้างในได้ คุณก็ต้องจัดการกับตัวกรอง พัดลม และสิ่งกีดขวางอื่นๆ นอกจากนี้ ขอบโลหะด้านในยังค่อนข้างคม ซึ่งไม่ได้ทำให้การคลานออกมานั้นปลอดภัยเลย นอกจากนี้ช่องระบายอากาศส่วนใหญ่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักของมนุษย์ ดังนั้นมันอาจจะพังลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ อย่าดีกว่า ศัตรูจับตัวคุณได้และพาคุณขึ้นเครื่องบิน ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว โดดร่มหนีกันดีกว่า คุณกำลังจะตะโกนว่า Hasta la vista baby ใส่ศัตรูของคุณ แต่มันจะไม่เหมือนในหนังนะ ในชีวิตจริง คุณไม่สามารถพูดได้ในขณะที่คุณกำลังดิ่งลงมา การพูดในขณะที่มีลมพัดใส่หน้าด้วยความเร็ว 193 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเป็นไปไม่ได้เลย นักกระโดดร่มจึงต้องใช้การสื่อสารผ่านสัญญาณมือ และการแสดงออกทางสีหน้า คุณลงมาถึงพื้นและอยู่ในยุคกลางของลอนดอน แต่เดี๋ยวนะ ทำไมพวกเขาถึงดูสะอาดสะอ้านจังเลยล่ะ หนังทำให้หลายๆ คนเกิดความคิดว่า คนที่มีชีวิตอยู่ในยุคกลางนั้นสกปรกมาก และมีกลิ่นตัวที่เลวร้ายกว่านั้นอีก มันชอบอ้างว่าคนที่ร่ำรวยเท่านั้นที่จะอาบน้ำและอาบเพียง2 ครั้งต่อปี แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น กลิ่นตัวที่ไม่พึงประสงค์ถูกเชื่อมโยงกับบาป ดังนั้นผู้คนจึงถูกคาดหวังให้ดูแลเนื้อตัวให้สะอาดสดชื่น ไม่ว่าพวกเขาจะมีฐานะแบบไหน คนรวยมีเงินมากพอที่จะแช่ตัวในอ่างน้ำอุ่น ในขณะที่คนชั้นล่างทำความสะอาดร่างกายด้วยผ้าเปียก นอกจากนี้ ห้องซาวน่าและห้องอาบน้ำสาธารณะยังพบได้ทั่วไปในยุคกลาง และมันก็เป็นที่นิยมในหมู่คนทั่วไปด้วย คนไปที่นั่นเพื่อสุขอนามัยและการเข้าสังคม เหมือนโรงอาบน้ำในยุคโรมันโบราณ เมืองบาธในอังกฤษเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยม มีคนมากมายจากทั่วประเทศมาที่นี่เพื่อชำระล้างร่างกาย และเพลิดเพลินกับบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่มีชื่อเสียง